สวัสดีครับ เอาละครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราก็จะได้ทราบถึงช่องทางการรับรายได้ต่างๆนะครับ รวมถึงจุดเด่นแล้วก็จะมีการยกตัวอย่าง ให้เราด้วยเพื่อที่เราเนี่ยจะได้วางแผนทางการเงินของเราเองได้นะครับผม จุดเด่นของ Truestar นะครับ จุดเด่นของแผนเนี่ยมีทั้งหมด 3 ข้อด้วยกัน จริงๆแล้วมีมากกว่านี้นะ แต่ผมเอาเด่นๆ มาให้ 3 ข้อนะครับ ข้อที่ 1 ก็คือคืนทุนเร็ว ข้อที่ 2 โตสายงานเดียวก็สำเร็จได้ ข้อที่ 3 แผนเนี่ยเอื้อให้เราช่วยทีมงาน ข้อที่ 1 คืนทุนเร็วนะครับ ถ้าเกิดใครเคยทำธุรกิจเนี่ยจะทราบว่า ในหลายๆธุรกิจเนาะ ให้นักลงทุนเนี่ยลงทุนเป็นหมื่นเป็นแสนเลย แต่ว่าเชื่อไหมครับ เดือนแรกกลับได้แค่หลักร้อย หลักพัน หรือว่าอย่างเก่งก็หลักหมื่น นะครับ แต่ว่า Truestar เนี่ย ตั้งใจทำแผนออกมาให้นักธุรกิจเนี่ยลงทุนน้อยครับ แล้วก็คืนทุนเร็วมากๆเลยนะครับ ชวนนักธุรกิจ 3 คนเนี่ยเปิด Builder Pack หรือว่าประมาณ 16,000 เนาะ ก็จะได้คืนละ 12,000 นะครับ ชวน 3 คนได้ 12,000 ชวน 6 คนได้ 27,000 แล้วก็ชวน 9 คนได้ 43,000 อันนี้ยังไม่รวมกำไรจากการขายของนะครับ ข้อ 2 นะครับ โตสายงานเดียวก็สำเร็จได้ ในธุรกิจเครือข่ายนะครับ แรกเริ่มเดิมทีเลยเนี่ยแผนยุคเดอะเลย ก็เรียกว่า เป็นแผน stair step นะครับ หรือว่าเป็นแผนแบบขั้นบันได จะอยู่ในธุรกิจยุคเดอะอย่างเช่น พี่แอมกับหรือว่าพี่เฮออย่างเงี้ยนะฮะ ยุคเดอะเลย แผนแบบนี้นะครับ จุดอ่อนก็คือกลุ่มยอดที่เยอะนะครับ มีการกลุ่มยอดที่เยอะ แค่ซื้อกินซื้อใช้ส่วนตัวยังไม่พอ นะครับ เขาจะรักษายอดกันทีนึงเนี่ยหลายหมื่นอัพนะครับ อย่างเช่น ธุรกิจตัวเก่าของน้องเพอนะครับพี่เฮอ ตัวนี้เนี่ย รักษายอดอยู่ที่ 89,000 เพื่อที่จะรับรายได้นะครับ ถามว่าถ้าเกิดรักษายอด 89,000 ไม่ได้ทำไง มันจะมีรักษายอดน้อยกว่านั้นนะ แต่ว่า รายได้เนี่ยจะได้น้อยมากๆเลยน้อยมากๆเลย ต่างกันลิบลับเลยครับ บางช่องทางก็จะไม่ได้เนาะ แล้วก็ จะมีเวลาเราชวนคนนะครับ ก็จะติดตัวเราหมดเลยเป็นไข่ดาวแบบในรูปนะครับ ชวนเราติดตัวก็จะมี ติดตัวเราเป็นไข่ดาวเหมือนในรูปเลย ตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราปั้นคนมาเนาะแล้วตำแหน่งมาชนกับเรา อย่างเช่นว่าเราเป็นโกนะครับ แล้วก็เขาก็เป็นโกเหมือนกันนะครับตำแหน่งตรงนี้จะชนกันบริษัทนะครับ ก็จะตัดรายได้เราออกไป นะครับ หรือบางที่อาจจะยังให้อยู่แต่ว่าให้น้อยมากๆ อันนี้เขาเรียกว่า break away นะครับ หรือตำแหน่งชนนั่นเอง ก็เลยมีแผนแบบใหม่ขึ้นมานะครับเขาเรียกว่าแผน Unilevel นะครับ ในยุคต่อมาก็จะเป็นแผน Unilevel อันนี้เนี่ยอย่างเช่นในรูปนะครับ ก็คือ เรามี downline 5 คนเนาะ แผนแบบนี้เนี่ยก็คือเวลาชวนก็ติดตัวเหมือนเดิมเป๊ะเลย แต่ว่าเงื่อนไขการรับรายได้เนี่ยง่ายขึ้นไม่ต้องกลุ่มยอด กลุ่มที่สูงนะครับ ยอดกลุ่มเนี่ยจะน้อยลงน้อยลง แล้วก็ เวลาเราเปิดหน้ากว้างได้เท่าไหร่เนี่ย เราก็จะ กินลงชั้นลึกได้เท่านั้นนะครับ อย่างเช่นในภาพเรามี downline อยู่ 5 คน เราก็จะกินลงชั้นลึกได้ 5 ชั้น นะครับ 5 ชั้น แต่ว่าถ้าเกิด downline 4 คนเนี่ยไม่ได้ auto ship นะครับ หรือว่า อาจจะ ยังไม่ auto ship เนาะ เราก็จะไม่ได้ชั้นอื่นเลย เพราะว่าเรามีคน auto ship แค่คนเดียว แล้วก็จะกินได้แค่ชั้นเดียวนะครับ แบบนี้ นะครับ อันนี้เป็นจุดอ่อนเลย แล้วก็ จะเรียกว่าUnilevel เนี่ยกลุ่มยอดกลุ่มที่ เรียกว่าน้อยกว่า stair step นะครับ แต่ก็ยังเยอะอยู่เนาะ จะเห็นว่าถ้าเกิด เรา มี 5 ชั้นแบบนี้ แต่ว่ามีคน auto ship แค่คนเดียว เราก็จะได้กินแค่ชั้นเดียว นักธุรกิจส่วนใหญ่ทำยังไงครับ ก็อุดเนาะ อุด ก็เลยมีแผนแบบใหม่เข้ามาครับ แผนแบบใหม่เนี่ยเรียกว่า binary นะครับ หรือว่าแผนสองขามหาปลัย นะครับสองขามหาปลัย อันนี้ง่ายมากเลย เวลาเราสปอนเซอร์คนก็ ซ้ายคนขวาคนซ้ายคนขวาคนนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามีสายงานเดียวมาแบบมาตู้มเลยโตตู้มเลยนะ เป็นหมื่นเป็นแสนแต้มเลยนะ แต่ว่าอีกข้างหนึ่งเนี่ยไม่มีนะครับ อันนี้เขาก็จะไม่ตัดเงินให้เราเราก็จะไม่มีรายได้เนาะ แบบนี้นะครับ เรียกว่าโตขาช้างแต่ว่าไม่มีรายได้ อาจจะเป็นเพราะเราทำไม่ทันหรือว่าทำไม่ได้ก็แล้วแต่ นะครับมาถึงแผนของ Truestar กันบ้าง อันนี้เนี่ยเป็นแผนใหม่ล่าสุดเลย เรียกว่า Formatic 4x9 นะครับ ก็คือเปิดหน้ากว้าง 4 กินลงไปได้ 9 ชั้นลึกนะครับ แผนแบบนี้เนี่ยก็คือโตสายงานเดียวก็รับรายได้ได้ไม่ต้องรอ balance เลยนะครับ แล้วก็ไม่มียอดกลุ่มองค์กรที่สูงมากนะครับ มีแค่ยอดส่วนตัวอย่างเดียวนะครับ แค่เดือนละ100แต้ม นะครับ ก็ได้ครบทุกช่องทางแล้ว นะครับแผนแบบนี้เนี่ยจะเห็นว่าเราสปอนเซอร์คน 4 คนเนาะ แต่ว่ามีคนเดียวเท่านั้นนะที่โตนะครับ ถ้าเกิดเป็นแบบนี้เนี่ยเขาก็ตัดเงินให้เราทุกสัปดาห์เหมือนกัน โดยที่ แต่ละสัปดาห์นะครับ จะไม่มียอดค้างเลย เพราะว่าเขาจะตัดเป็นเงินให้เราเนี่ยคูณ 4% ให้เราทุกเม็ดเลย ทุกเม็ดไม่มีการเก็บไว้ ตัดเป็นเงินให้เราหมดเลยนะครับ1ขาเนี่ยเราสามารถทำได้สูงสุดถึง10ล้านนะครับผม ถามว่าทำไมต้องมีถึง4ขาด้วย เพราะว่าขาละ10ล้าน 4ขาก็40กว่าล้าน นะครับ เราสามารถพัฒนารายได้ของเราได้ นะครับ ในช่วงแรกๆอาจจะ โตสายงานเดียวนะครับ เราก็พัฒนาสายงานที่2 พัฒนาสายงานที่3 แล้วก็สายงานที่4ได้ เพื่อที่จะมีรายได้40ล้าน นะครับ ข้อ3นะครับ แผนธุรกิจเนี่ยเอื้อให้ช่วยเหลือกัน ข้อนี้เนี่ยผมชอบมากๆเลย นะครับ ผมชอบมากๆเลย เพราะว่า เนี่ยมาดูตรงนี้นะฮะ อันนี้เป็นแผน Truestar เนอะ โอเค เพราะว่าเวลาที่เราช่วยลูกนะครับ ไปสปอนเซอร์คนเนี่ย แล้วมี gen หลานขึ้นมาเนี่ย เราได้ fast หลานด้วย นะครับ ไม่ได้มีแค่ fast start ชั้นลูกอย่างเดียว มี fast ชั้นหลานด้วย เวลาที่เราช่วยลูกนะครับ ขึ้นตำแหน่ง Star Associate นะครับ ตำแหน่งนี้นี่ไม่ไกลเลย ช่วย 3 คน เราก็จะได้โบนัสรถนะครับ โบนัสรถ แล้วก็ถ้าเกิดเราช่วยลูกทีมของเราเนี่ย ให้ได้โบนัสรถนะครับ 3 คน เราก็จะได้โบนัสบ้าน นะครับ จริงๆโบนัสบ้านเนี่ยเขาเรียกว่า True Lifestyle Bonus เอาไปใช้อะไรก็ได้เดือนละ1,000 เหรียญนะ ถ้าเกิดผ่อนบ้านก็เดือนละ 30,000 บาทนะครับ ถ้าเกิดจะเอาไปใช้อะไรก็ใช้ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องผ่อนบ้านอย่างเดียว นะครับ แล้วถ้าเกิดเราช่วยลูกนะครับ ให้มี one time bonus เนี่ย 1,500,000 บาทจำนวน 10 คนนะ เราก็จะได้ไปเลย 30 ล้านบาทนะครับ 30 ล้านบาท จะเห็นว่าแผนเนี่ยเอื้อให้เราเนี่ยช่วยเหลือกันจริงๆนะครับ มีหลายข้อมากนะครับ แล้วก็ Truestar นะครับ เราทำงานกันเป็นทีมช่วยเหลือกันเป็นครอบครัวเนาะ ถ้าเกิดมีอะไรก็เราสามารถช่วยเหลือกันได้ครับผม แล้วก็สุดท้ายนี้ นะครับผมอยากฝากไว้ก็คือเมื่อมีชีวิตอยู่ยืนหยัดสู้ยืนหยัดทน ให้รู้คนคือคนใช่ล้มเหลวทุกครั้งไป เมื่อมีชีวิตอยู่ยืนหยัดอยู่อย่างยิ่งใหญ่ อยู่อย่างคนมีไฟเพื่อเผาไหม้ความอับจนนะครับสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แต่ว่า ในคลิปถัดไปนะครับ ก็จะเป็นคลิปของคุณไทเก๊ก ที่ จะช่วยเราเนาะจริงๆแล้วในธุรกิจที่เราทำระยะยาวเนี่ยเราก็อยากให้ธุรกิจเรายั่งยืนไม่ได้ทำธุรกิจแบบฉาบฉวยเนาะมันก็จะต้องมีบรรทัดฐานมีกฎมีเกณฑ์ นะครับไว้ให้เราทำเขาเรียกว่าวัฒนธรรมองค์กรนะครับอันนี้จะเป็นข้อห้ามต่างๆในการทำธุรกิจนะครับให้เราทำธุรกิจแบบมีจรรยาบรรณเนาะทำได้ถูกต้องธุรกิจเราก็จะยั่งยืนนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ